อ่าบิดข้อมือมือตรงให้ตรงอันนั้นนิดนึงพี่ อ่าบิดข้อมือ กำลมร่วม เอาไม่เอาไม่ปล่อยช้า
โดนมันด้วย
ๆมือยืดมือมือมืออย่างงอ สวย นั่นแหละจับสวย เนี่ยพี่เจนต้องทำฐานนี้ไว้เนี่ยคอซ้อได้ก็อยู่คนนี้
กับฐานนี้อยู่ใช่ไหม
ครับจำฐานนี้ไว้ นายยิ้มนะ
บางทีก็ความจำไม่ค่อยดี
<laughs> นั่นแหละ ลั่งไม่ต้องเอ็น โอ้ย ทีลั่งพอถาได้แล้วทีลั่ง ความแมนก็จะมาเอง นั่นแหละอย่าเอ็นไปข้างล่างพี่ จับสบายสบายอย่าเอ็นล่าง นั่นแหละ ปล่อยก็หนีนะนี่ใช่ไหม ยกซอก
ไม่ปักดอก
อย่ารีบพี่เล็งกัน อย่าเอ็นไปข้างล่างพี่ <laughs> ยื่นตรงๆ ยื่นโหนมไปข้างหน้า พี่เจนอยู่คนนี้ ไม่ได้ต้อง
ใจเย็น ไม่เวลาเรามือหน้ามันก็ไม่เป็นอัตโนมัติ
ก้มหน้าเข้าห้าคันนั้นพี่ อย่าเอ็นไป อืม มืออย่างงอ บิดมือนิดนึง เล็ง อันแหละ ยับมาข้างในที่ทำเด็ดมันตรง <laughs> เด็ดลงหน้าอยู่เอง
มือนี่ยังบิดไม่ปล่อยเลย
พยายามให้ไป มือมือตรงมือตรงอย่างงอพี่เอ้ยพยายามอย่างงอยกซ้อ เล็ง ปล่อยช้าๆช่วย เนี่ย สมาชิกใหม่นะครับ หัดประมาณ วันละสองชั่วโมง วันนี้วันที่ สาม ประมาณหกชั่วโมงครับ ยกศอกหน่อยครับ แขนตรงยกศอก บิดข้อศอกหน่อยหนึ่งมือกำหลวมหลวมปล่อยช้าๆนั่นแหละครับ เอาถาได้ก็ถาได้ก่อนนี่เรื่องแมนค่อยว่ากันเดี๋ยวแมนเองยกซอกนิดนึง ซอกอย่าลืมพี่ซอกอย่าตก <laughs> ศอกห้ามตก
มันไม่ balance กับการนาน
เอาครับ วันที่สามยิงยี่สิบเมตรได้แบบนี้ก็เอาละ เอาท่าก่อนครับเดี๋ยวความแม่นมาทีหลัง สวย